นี่คือข่าวที่อาจทำให้โลกของแอปพลิเคชันบนมือถือพลิกผัน ลองนึกภาพดูสิว่าเราสามารถติดตั้งแอปจากร้านค้าอื่นนอกเหนือจาก App Store ได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องผ่านการอนุมัติจาก Apple เลยเรื่องนี้กำลังเกิดขึ้นจริงในญี่ปุ่นหลังจากกฎหมายใหม่มาควบคุมให้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ต้องเปิดกว้างมากขึ้น และคุณคงอยากรู้ว่าเรื่องราวนี้เริ่มต้นอย่างไรใช่ไหม มาดูรายละเอียดกันเลย ผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อ s l o l ได้เผยแพร่ข้อมูลที่น่าสนใจผ่านโพสต์ ลิงก์ https colon slash slash x com slash tcc slash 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 หนึ่งเก้าแปดห้าแปดห้าเจ็ดเก้าสี่หกศูนย์แปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สี่ question mark ref tw c ห้า f เจ็ด ทห้า ทวิตเบเจ็ดห้า e หนึ่งเก้าแปดห้าแปดห้าเจ็ดเก้าสี่หกศูนย์แปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สี่ เจ็ด c t w g ห้า e b เจ็ด e ห้า a หก f เจ็ดสิบ s สิบหก c ห้าสิบ f แปดศูนย์หนึ่ง b หนึ่งศูนย์หกศูนย์สองแปด b f ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม d สองหกหนึ่งสามสามเจ็ดทคอนห้า e s หนึ่ง ref U R L H T T P S สาม A สอง F สอง F W W W MacRumors com สอง F สองพันยี่สิบห้า สอง F สิบเอ็ด สอง F ศูนย์ห้า สอง F O S ยี่สิบหกถึงสอง Third Party App Stores Japan สอง F โดยระบุว่าในเวอร์ชันเบต้าของ iOS ยี่สิบหกจุดสอง ซึ่งออกมาให้ผู้พัฒนาทดสอบได้นั้นผู้ใช้ในญี่ปุ่นสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งร้านค้าแอปจากภายนอกอย่าง b u s t o รีแพรวมถึงเกมดังจาก Epic Game อย่าง Fortnite ได้โดยตรงจาก App Store แล้วนี่หมายความว่าผู้ใช้ไม่ต้องหาทางลัดหรือใช้วิธีการยุ่งยากอีกต่อไปเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น App Store คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราโหลดแอปจากแหล่งอื่นได้บนอุปกรณ์ iOS โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมจาก Apple ซึ่งแตกต่างจากร้านค้าแบบดั้งเดิมที่ควบคุมทุกอย่างอย่างเคร่งครัด แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง หากคุณยังจำได้ในปี สองพันยี่สิบ Epic Games ได้ท้าทาย Apple อย่างหนักด้วยการเพิ่มช่องทางการชำระเงินภายในเกม Fortnite ของตัวเองเพื่อให้ผู้เล่นจ่ายเงินโดยตรงโดยไม่ต้องผ่าน App Store ที่ Apple คิดค่าดำเนินการ ลิงก์ https colon slash slash reasons com slash apple ขีด cutting ขีด off ขีด epic ขีด game ขีด from ขีด development ขีด to slash สิ่งนี้ถูกมองว่าขัดต่อกฎของ Apple ทำให้สุดท้าย Epic Games และ Fortnite ถูกถอดออกจากร้านค้า ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ใหญ่โตและทำให้หลายคนพูดถึงเรื่องความเป๊ะณธรรมในการแข่งขันของตลาดแอปตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นนักพัฒนาแอปคุณอาจรู้สึกว่า Apple กำหนดกฎเกินไปแต่ในทางกลับกัน Apple ก็อ้างว่าการควบคุมนี้ช่วยรักษาความปลอดภัยและคุณภาพของแอปให้ผู้ใช้ เรื่องนี้ยังคงดำเนินต่อมาจนถึงกฎหมาย Digital Market Act ดี เอ็ม เอ ของสหภาพยุโรป ลิงก์ https colon slash slash reasons com slash tax slash digital ขีด market ขีด act slash ที่เริ่มบังคับใช้ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ผู้ใช้ในยุโรปสามารถติดตั้งร้านค้าแอปภายนอกและชำระเงินโดยตรงกับนักพัฒนาได้โดยไม่ต้องผ่าน Apple ซึ่งเปิดโลกใหม่ให้กับผู้ใช้ที่อยากมีตัวเลือกมากขึ้นเช่นการโหลดแอปฟรีเกมหรือเครื่องมือที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจาก App Store แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงด้านความปลอดภัยด้วยเช่นกันเพราะอาจมีแอปหลอกหรือมาแวร์แฝงอยู่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปล่าสุดในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า คณะกรรมการการค้าที่เป็นธรรมของญี่ปุ่นได้ประกาศพระราชบัญญัติการแข่งขันซอฟต์แวร์บนมือถือ Mobile Software Competition Act Guidelines Link เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอฟ ที ซี ดอท จี โอ ดอท เจ พี สแลช ไฟล์ สแลช เอ็ม เอส ซี เอ ไกด์ไลน์ เซนเททีฟ อันเดอร์สกอร์ ทรานสเลชัน ดอท พี ดี เอฟ ซึ่งห้ามไม่ให้บริษัทเช่น Apple และ Google ปิดกั้นหรือจำกัดการใช้งานร้านค้าแอปจากภายนอกรวมถึงการชำระเงินโดยตรงแนวทางนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหมายความว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มต้องปรับตัวเพื่อให้ตลาด แข่งขันได้อย่างเท่าเทียมมากขึ้นเพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ลองนึกถึงการซื้อของในตลาดห้างที่มีร้านเดียวเทียบกับตลาดนัดที่มีหลายร้านเลือกได้กฎหมายนี้ทำให้ตลาดนัดของแอปกลายเป็นจริงได้มากขึ้นแต่ก็อาจทำให้เกิดความสับสนหากไม่ระวัง ผลสุดท้ายคือ Apple ต้องปฏิบัติตามทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศแรกนอกยุโรปที่อนุญาตให้โหลดร้านค้าแอปภายนอกได้อย่างเป็นทางการ คาดว่าเวอร์ชันเต็มของ iOS ยี่สิบหกจุดสอง จะพร้อมให้อัปเดตในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้พอดีนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมล่วงหน้าของ Apple เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมาย แต่ก็เปิดประตูให้ผู้ใช้ญี่ปุ่นได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่เช่นการเล่น Fortnite ที่ถูกถอดไปนานกลับมาได้หรือการทดลองร้านค้าแอปอื่นๆที่อาจเสนอราคาถูกลง แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง คุณคิดว่าการเปิดโอกาสนี้ดีต่อผู้ใช้หรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันเพิ่มความเสรีและลดค่าธรรมเนียม แต่คนอื่นๆอาจกังวลเรื่องความปลอดภัยและคุณภาพของแอปที่ผ่านการตรวจสอบน้อยลงนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายระบบเดิมของ Apple ซึ่งหลายคนชื่นชอบความเรียบง่าย แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เรื่องการผูกขาดคุณเห็นด้วยหรือไม่ การอนุญาตให้มีร้านค้าแอปภายนอกจะนำไปสู่ตลาดที่แข่งขันมากขึ้นจริงๆ หรือกลับกลายเป็นความวุ่นวาย มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราอยากรู้ ว่าคุณมองเรื่องนี้อย่างไร ที่มา MacRumors Link เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แมครูเมอร์ส ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งหนึ่ง สแลช ศูนย์ห้า สแลช ไอ โอ เอส ขีดสองหก ขีดสอง ขีด third ขีด party ขีดแอป ขีด stores ขีด japan สแลช